ปมกับเป้าต่างกันตรงไหน ปมคือสิ่งที่คาใจกับเรามานาน เราก็เลยอยากจะลบปมนั้นโดยการเอาความสำเร็จมาลบปมนั้นไป หรือการได้ชดเชยสิ่งที่มันหายไปในอดีต ตรงนี้เราเรียกว่าปม แต่ถ้าเป็นเป้า มันคือสิ่งเราอยากได้อยากมีอยากเป็นนะ แล้วเป้าเวลาทำเสร็จแล้วมันมักจะไปต่อได้ แต่ปมส่วนใหญ่ทำเสร็จแล้วมันก็จบละ เขาเรียกว่าปมหายไปละ แต่ถ้าใครก็ตามที่สามารถที่เปลี่ยนปมให้เป็นเป้า ก็จะเป็นแรงนั่นก็คือ เป้า ทำยังไงจะลบปมที่ติดเราออกไปได้ หลังจากนั้นเมื่อทำเสร็จแล้วเราจะมีเป้าต่อไปเป้า1 2 3ก็ว่ากันไป อันนี้คือต้องดูดีๆสิ่งที่เรากำลังตามหากำลังทำ มันปมเป้า ถ้าปมเป้า ยอดมากครับ